เพราะว่านักดนตรีที่นี่มันเล่นดนตรีไม่ได้ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเว้ย แล้วทำไมอะนักดนตรีที่นี่มัน มันชอบเล่นดนตรีเหรอวะ เรารอมาเป็นปีแล้วอะ คุณ จังหวัดรอบข้างเขาเล่นกันหมดแล้ว
เขาห้ามเล่นดนตรีสดที่มีเหล้าเบียร์
คือกูโมโหไงมึงกูโมโหแล้วกูทำอะไรไม่ได้กูกวนนี้กูเข้าไปคุยกับสาธารณสุขจังหวัดสสจคุยกับกูสสจคุยกับกูอีกอย่างหนึ่งอีดอกปกครองคุยกับกูอีกอย่างหนึ่งมึงโยนกันไปกันมาทำไม เรียกร้อง อีปกครองบอกว่ามึงไปถามสสจไปถามสบค กูไปถามสบควันนี้ มึงพูดว่า ให้กูกลับไปถามปกครองใหม่มึงเล่นอะไรกัน แล้วตำรวจมาพูดเต็มปากเต็มคำว่า จังหวัดไม่ให้เล่น เออตลกไหมตลกชิบหาย มึงควรให้ประชาชนเลือกได้แล้วว่าเขาจะมีความสุขได้ไหมถ้าเขากลัวโรคเขาก็ไม่ต้องออกจากบ้านถ้าเขาไม่กลัวเขาก็ออกมากิน มึงรัฐบาลมึงคือที่ที่ต้อง support ประชาชนค่ะ ไม่ใช่พวกกูต้อง support ตัวเอง แค่ เอ ที เค พวกมึงยังให้ฟรีกันไม่ได้เลย มึงให้คำตอบประชาชนไม่ได้เลย แล้วมึงก็ให้ตำรวจมากดดันประชาชนมึงตลกอะไรกันก่อน แต่ จะไปของานตัวเองคืน
ตลก
งานที่พวกกู
เดี๋ยวได้ต่อยตำรวจไหววัน
ควรจะได้ทำกันตั้งแต่แรก และกูทำกันมาตลอดนะ ใคร support พวกกู ใครเยียวยาไม่มี จังหวัดรอบข้างเล่นได้ นักดนตรีเล่นได้นักดนตรีมีรายได้แต่จังหวัดสุโขทัยเล่นไม่ได้แล้วใครเยียวยาไม่มี ไม่มีใครเยียวยา ลืมฝนพวกกูแล้วมันลืมว่ากูได้ยังไงอะว่ากูไม่ใช่คนเหรอว่ากูไม่ใช่ประชาชนกูถูกลืมกูถูกลืมจนวันนี้กูเดินเข้าไปถามว่า นักดนตรีอะผิดอะไรพวกกูผิดอะไร กู อีดอกซีซั่นห้าซีซั่นหกแล้วกูยังไม่ติดเลยโควิดอะนักดนตรีก็มีลูกมีทุกคนมีครอบครัวมีพ่อแม่แล้วมีภาระหนี้สินที่เพิ่มขึ้นตลอด ที่ยังต้องดูแลตัวเองแต่ไม่มีรายได้ที่ที่ตัวเองต้องหาล่าสุดจะขายจะขายเครื่องดนตรีกันแล้ว
ขายไปเยอะแล้ว
นักร้องไม่มีเครื่องดนตรีก็ขายหี่ไปเลยค่ะก็ยังแยกไม่ได้อะครับว่าร้านไหนคือร้านอะไรอีเวนต์วันนี้เนี่ย คนที่เขาเหนื่อยจากงานจากการทำงานเขาแค่ต้องการมากินเบียร์ คุยกับเพื่อนมีความสุข มึงมึงยกตัวอย่างแตงโมตกน้ำอ่ะแล้วตะโกนขอความช่วยเหลือไม่มีนี่พวกกูตกน้ำกันมานานแล้วนะและซึ่งศพอืดจนแบบไม่เหลืออะไรแล้วกูตะโกนเรียกร้องให้ทุกคนช่วยแล้วใครเยียวยานักดนตรีไม่เคยมี พวกกูไม่เคยได้รับการเยียวยา จังหวัดอื่นจ้างกูไปเล่นด้วยซ้ำ แต่จังหวัดแทบไม่มีก่อนจะจัดงานแต่ทีของผู้ใหญ่บ้านแย่อีดอก พันพวกมึงอะกูทำงานสิบวันกูได้แล้วไม่ถึงด้วยซ้ำ
เดี๋ยวกูทำแค่สองวัน
สองวันได้แล้วห้าพันน่ะแต่ในขณะที่ คนในจังหวัดมึงตกงานแล้วตีเล่นได้แต่มึงไม่ให้เล่นอะมึงขี้เกียจอะไรกัน